โจโจเงยหน้าขึ้นไปตามคุณนายฉินด้วยดวงตาที่ใสแป๋ว คุณนายฉินจึงโบกมือเชิญชวนไปด้วยกันสิ ขอบคุณแม่เฒ่าโจโจเงยหน้าหันไปยิ้มอย่างดีใจให้ทำให้คุณนายฉินรู้สึกรักและเอ็นดูเธอเข้าไปใหญ่เธอค่อยๆบีบมือนุ่มของหนูน้อยเบา ฮ่าฮ่า เพียงแต่มือเล็กๆนี้เหี่ยวเพราะแช่น้ำนานเกินไป แถมยังบวมแดงอีกด้วยคงเป็นเพราะล้างจานมานั่นเอง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้คุณนายฉินยิ่งรู้สึกปวดใจเข้าไปใหญ่เธอจึงเร่งฝีเท้าเดินเร็วขึ้น ผ่านไปไม่นานพวกเขาก็มาถึงโรงแรมสุดหรูแห่งหนึ่งและในตอนที่พวกเขาเดินเข้าไปนั้นบนโต๊ะกลมก็ได้เต็มไปด้วยอาหารหลากหลายวางเรียงรายอยู่แล้วโจโจที่เห็นแบบนั้นก็เบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงทำไมมันเยอะขนาดนี้ เธอหันไปมองคุณนายฉินไม่กล้าเดินเข้าไปแม่เฒ่าอาหารพวกนี้คงมีราคาแพงมากใช่ไหม เมื่อวันเธอกินบะหมี่ไปไม่กี่ชามก็ต้องล้างจานทั้งวันแล้วถ้าหากกินหมดนี่มีหวังได้ล้างจานจนหนังถลอกหมดแน่นอน ระหว่างที่คิดเธอก็ก้มลงมองมือตนเองแล้วค่อยๆก้าวถอยหลังตามสัญชาตญาณก่อนจะเงยหน้าพูดกับหญิงชราด้วยน้ำเสียงที่จริงจังแม่เฒ่าเลี้ยงหมั่นโถหนูก็พอแล้วหมั่นโถมีราคาถูกทั้งยังอิ่มท้องด้วย เมื่อได้ยินแบบนี้คุณนายฉินก็พอจะเดาออกถึงความคิดของหนูน้อยแล้วพอคิดได้ว่าเด็กน้อยตัวแค่นี้ต้องล้างจานมาตลอดทั้งคืนเธอก็ยิ่งปวดใจและสงสารหนูน้อยเข้าไปใหญ่ ดังนั้นหญิงชราจึงอุ้มหนูน้อยขึ้นมานั่งบนเก้าอี้สำหรับเด็กที่ให้พนักงานเตรียมไว้ล่วงหน้าไม่เป็นไรกินเถอะต่อให้มีแบบนี้อีก8 โต๊ะ 10 โต๊ะย่าก็เลี้ยงหนูไหวไม่ต้องกังวล หลังจากที่หญิงชรารับปากซ้ำและซ้ำเล่าโจโจถึงได้เริ่มกินอย่างสบายใจ คุณผู้ชายฉินเองก็ใส่ใจหนูน้อยเช่นกันหลังจากที่เขาได้ยินผู้จัดการร้านก่อนหน้านั้นบอกว่าพวกหนูน้อยกินแต่บะหมี่เจเขาก็เดาออกได้ว่าหนูน้อยน่าจะกินเจอย่างเดียวจึงสั่งเมนูผักมาทั้งหมด โจโจกินอย่างอร็ดอร่อยหลังจากทนต่อความหิวโหยมาตลอดทั้งคืนหนูน้อยกินอาหารเคี้ยวตุ้ยๆทำให้คนที่ได้เห็นยิ่งรู้สึกสงสารและเอ็นดูเข้าไปใหญ่ ช่างเป็นเด็กน้อยที่ทำให้คนยิ้มได้จริงๆกินเยอะๆสิคุณนายฉินมองหนูน้อยคีบผักด้วยแววตาแสนอบอุ่นแล้วกล่าวเชิญชวนอย่างใจดี โจโจไม่สนใจอะไรแล้วหนูน้อยก้มหน้าก้มตากินอาหารอย่างอร่อยและมีความสุขมันอร่อยกว่าร้านเมื่อวานซะอีก ศิษย์พี่เจ็ดพูดไม่ผิดอาหารของคนเมืองมีแต่ของอร่อยทั้งนั้น หลังจากนั้นไม่นานอาหารในจานทั้งหมดบนโต๊ะก็ถูกกินจนเกลี้ยงมองไปยังจานที่ว่างเปล่าทั้งหมดโจโจเริ่มรู้สึกเกรงใจหนูน้อยเกาหัวที่โล้นของตนเองด้วยความเก้อเขินแล้วถามอย่างรู้สึกผิดว่าแม่เฒ่าหนูกินเยอะเกินไปใช่ไหม ไม่จ้าคุณนายฉินเห็นว่าหนูน้อยกินจุขนาดไหนเธอรู้สึกตกใจอยู่บ้างแต่ไม่ได้รังเกียจทั้งยังหยิบกระดาษทิชชู่มาช่วยเช็ดปากให้หนูน้อยเบาๆกินอิ่มไหมอยากกินอะไรเพิ่มหรือเปล่า โจโจส่ายหน้าเธอลูบพุงน้อยๆของตนเองหนูกินอิ่มแล้วขอบคุณพ่อเฒ่าและแม่เฒ่าที่เลี้ยงข้าวหนู เกรงใจอะไรแค่ข้าวมื้อเดียวเท่านั้นคุณนายฉินลูบหัวหนูน้อยมันให้สัมผัสที่ลื่นมือมากให้ความรู้สึกดีเหลือเกิน เมื่อเห็นว่าหนูน้อยมองมาที่ตนเองด้วยความแปลกใจหญิงชราหน้าแดงเล็กน้อยเธอกระแอมแล้วเรียกพนักงานมาคิดเงิน เมื่อเหลตามองและเห็นว่าหนูน้อยกำลังแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกในใจของเธอก็รู้สึกขำขันไม่เบา ที่แท้หนูน้อยก็เป็นกังวลว่าเธอจะเลี้ยงข้าวไม่ไหวนี่เอง หลังจากรูดบัตรจ่ายค่าอาหารเรียบร้อยแล้วเธอก็มองไปยังชุดที่หนูน้อยสวมใส่พลางพูดว่าผู้มีพระคุณตัวน้อยหนูช่วยฉันเอาไว้ฉันต้องขอบคุณเธออีกอย่างฉันยังไม่ได้ให้ค่ายาก่อนหน้านี้เลยฉันอยากซื้อยานั้นอีกสักหน่อยหนูจะคิดราคาเท่าไหร่หรือ เงินหรือหมิงทงตาเป็นประกายเขากวาดตามองคนพวกนี้ดูจากเสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่น่าจะเป็นของมีระดับมองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นคนมีเงินยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นประเภทพวกเศรษฐีอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงรีบทำสัญญาณมือให้โจโจ โจโจเองไม่รู้ว่ายานั้นขายที่ราคาเท่าไหร่เพราะมันเป็นยาที่หนูน้อยไปเก็บสมุนไพรในป่ามาปรุงด้วยตนเองไม่ได้จ่ายค่าสมุนไพรสักหยวนแต่เมื่อเห็นสัญญาณมือของหมิงทงเธอก็เข้าใจในทันที เธอยิ้มตาหยีแล้วชูนิ้วออกมา5 นิ้วพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ใสแจ๋วว่า5 หยวนหมิงทง